สวัสดีครับ อยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับ อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็เลยมาอัปเกรดให้เจ้าปู่เขียวหน่อยนะครับ ในเรื่องของการชาร์จแบตนะครับ โดยปกติเนี่ย ผมเนี่ยชาร์จแบต ลิเธียมฟอสเฟตหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์เนี่ย ด้วยเจ้าตัวนี้ครับ เป็นที่ชาร์จไฟบ้านนะครับ นี่ มีต่อเข้าแบตครับ ก็ชาร์จไฟบ้านเนี่ย ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จคือ สี่สิบ แอมป์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็จะเต็มในลิเธียมของ ฟอสเฟตที่เปิดแอร์คือ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ คือเจ้าแบตในรถผมเนี่ยนะครับ ก็ ใช้เจ้านี้มาตลอดครับ จนวันหนึ่งนะครับ เราเดินทางเที่ยวไกลๆอย่างทริปล่าสุดที่ผมไปประจวบมาเนี่ยนะครับ มันก็รู้สึกว่า ระหว่างขับรถเนี่ย เราน่าจะชาร์จแบตไปได้ด้วยนะครับ ก็ เลยโทรปรึกษาพี่จิ๊บครับ พี่จิ๊บ พัทยานะครับ พี่จิ๊บกล่องไฟจิ๊บจิ๊บเนี่ยนะครับ ก็ให้คำปรึกษามาว่าแนะนำตัวนี้มาครับ ก็คือเจ้า ที่ชาร์จตัวนี้ครับ ดี ซี ทู ดี ซี นะครับ ขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปลองกันครับ ก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มาครับ คือหลักการทำงานเนี่ย ตัวนี้นะครับ มันก็จะต่อเข้าไปที่แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ มันก็จะผ่านเจ้าตัวนี้ วี เอส อาร์ นะครับ อ่า เป็นตัวตัดนะครับ หรือว่าตัว อ่า ตัดไฟนะครับ มันจะ ตัดการทำงานนะครับ เมื่อแบตเตอรี่เนี่ย อ่า แบตเตอรี่รถหรือไดชาร์จเนี่ยต่ำกว่า สิบสองจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำงานนะครับ อ่า ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็พอทำงานปุ๊บ มันก็จะเข้าตัวนี้ครับ นะครับ แล้วก็ทำการชาร์จไฟจ่ายไฟตัวนี้ก็ไปต่อกับ อ่า ตัวนี้ไปต่อกับ เจ้าลิเธียมฟอสเฟตผมนะครับ ก็ชาร์จเข้า สามสิบ แอมป์ครับ ก็เลยคิดว่าตัวนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะมีนะครับ เวลาที่ต้องเดินทางไกลนะครับ ผมก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มาครับ ก็ได้คำ แนะนำปรึกษาจากพี่จิ๊บนะครับ ตัว ดี ซี ดี ซี เนี่ยมันจะเป็นตัวควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถปรับแรงดันแล้วก็กระแสได้อีกนะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อพี่จิ๊บไปนะครับ เดี๋ยวจะไปลองต่อกันนะครับ คือตอนแรก คิดว่ามันจะต่อยากนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ พอพี่จิ๊บเนี่ย พอสั่งแกก็ประกอบสำเร็จมาให้เลยนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปนี้ไปต่อเข้าตัวเจ้าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อเข้าแบตลิเธียมในรถนะครับ ก็น่าจะพร้อมนะครับ เพราะว่าเพิ่มการชาร์จ ได้สองทางนะครับ คือเจ้าไฟบ้านนะครับ แล้วก็เจ้าชาร์จในรถ ผมเนี่ยไม่ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับให้กับภูเขียวนะครับ ก็ คิดว่าสองตัวนี้น่าจะเพียงพอนะครับ แต่ในอนาคตก็ยังไม่แน่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าการทำงานของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปลองต่อกันมาต่อแบบผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรนะครับ เอาตามคำแนะนำของพี่จิ๊บมานะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกก่อนเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับ แบตผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่ผมนะครับ นี่คือแบตรถยนต์ของผมนะครับ นี่เครื่องอยู่นี่ ก็ ในส่วนที่เก็บแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ของผมนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนี่ จะอยู่กล่องใต้ล่างนี้นะครับ นี่คือรถด้านหลังนะครับ เปิดออกมานะครับ นี่ตรงนี้ห้องด้านหน้าครับ แล้วก็แบตผมเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้ครับปึ๊บ เปิดออกมานี่ เป็นแบตของนี่ครับกล่องไฟจิ๊บจิ๊บนะครับ ก็ผมเอาแบตเนี่ยสองร้อยแปดสิบแอมป์ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไว้เปิดแอร์นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ชิคตัวนี้นะครับ เปิดเย็นเจี๊ยบนะครับ ก็ เราจะต่อสายนะครับ นี่ที่ผมบอกเนี่ยจะเข้าตรงนี้เลยนะครับ จากข้างหน้านะครับ แล้วก็ส่วนของ ตัวหน้าเนี่ย ก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะลอด ปุ๊บก็จะลอดเข้ามานะครับปุ๊บตรงนี้แล้วก็เอามาชาร์จเจ้า ตัวนี้ครับ อยู่ตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปต่อกันก่อนครับ ลุย อ่าตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับในสายสองตัวนี้นะครับ สายแดงแล้วก็สายดำนะครับ แล้วก็ มาต่อเข้ากับ เจ้าแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับลิเธียมนะครับสองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวดู นะครับไฟไฟอะไรก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับน่าจะต้องสตาร์ทก่อนนะครับ เพื่อ เช็ค นะครับ ปึ๊บ แต่ตอนนี้มีไฟขึ้นแล้วไหม มีไฟสีฟ้าขึ้นแล้ว แต่ไม่รู้ยังไงนะครับ ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปลองสตาร์ทรถดูครับ ในต่อถูกกว่านะแดงดำโอเคครับ ปึ๊บเรียบร้อยแน่นหนาปึ๊บโอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ สตาร์ทรถก่อน หวังว่าจะไม่มีอะไรพึบนะครับ <laughs> สตาร์ทรถกันครับ อ่า อ่า โอเคครับ หลังจากที่ ทดสอบไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่าแจ๋วเลยนะครับสำหรับเจ้า ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะที่ชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียมในรถยนต์นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็ จากที่ตรวจ ลองเมื่อสักครู่นะครับ ไดชาร์จเนี่ยก็มีความสำคัญด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าไดชาร์จเราเนี่ย อ่าไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะรถเก่าๆอย่างปุกเขียวเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูแลเรื่องไดชาร์จให้มันดีกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ตัวตัดไฟนะครับ หรือว่าผมเรียกว่าเจ้า balance แล้วกันนะครับ คือ เนี่ยมันจะบอกว่าถ้าไฟมันไม่ถึงเอ่อ สิบสามจุดสาม เนี่ย มันก็จะไม่ cut in นะครับ มันเขียนไว้นะ ผมก็ไม่แน่ใจมัน เอาเอามาดูแล้วกันครับ นี่ มันเขียนไว้นะครับ ถ้ามันไม่ สิบสามจุดสาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ cut in นะครับ ผมก็อิงตามนี้เลยนะครับ แล้วก็แป๊บนึงนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ ถ้ามันไม่ อ่า cut rate off cut out สิบสองจุดแปด โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็ฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเพิ่ม step การอัพ อ่า ในรถยนต์นะครับ แล้วก็ควรจะต้องดูแลเจ้าไดชาร์จเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อให้เนี่ยมันเนี่ยสามารถชาร์จเจ้าแบตลิเธียมของเราเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ โดยจะสเปคตัวนี้นะครับ ก็คือ สามสิบ แอมป์นะครับ อ่า ถ้าตีซะว่าขับรถ ก็ สามสิบ ผมผมคิดแบบแบบเข้าใจนะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ ก็ถ้า สามสิบ แอมป์ต่อชั่วโมง นี่ สองร้อยแปดสิบ สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแปด ยี่สิบสี่ สามเก้า ยี่สิบเจ็ด น่าจะ เก้า ชั่วโมงนะครับ ตีคูณสุดคูณถูกป่าวะ น่าจะถูกนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ถ้าเป็นตัวชาร์จในรถอะคือเนี่ยเราเราต่อไว้เนี่ยนะครับ มันก็ไม่น่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับไดชาร์จเรา เนื่องจากว่าการทำงานก็คือจากไดชาร์จเข้าแบตแล้วเราปกติครับ แล้วเราก็เอาเจ้าตัวเนี้ยไปพ่วงจากแบตรถเรานะครับ ก็มาเข้าตัวอะไรนะมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยว อ๋อ นี่นี่ผมจดไว้อยู่ เจ้า วี เอช อาร์ นะครับ นะครับ เข้าตัวนี้เสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะวิ่งเข้าสู่เจ้าตัวนี้ แล้วก็เข้าแบตเรานะครับ เพื่อชาร์จ ตัวนี้มันเป็นตัวตัดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เรา อ่า ไม่ถึง ไดชาร์จเราไม่ถึงที่มันต้องการเนี่ย มันก็จะไม่ส่งเจ้าตัวจากตัวนี้เข้าเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อชาร์จแบตลิเธียมเราซึ่งแบตแยกต่างหากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ผมว่าก็มีไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยสมมติเราหนึ่งคืนปุ๊บคืนต่อไปจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งระหว่างที่รถเราวิ่งเนี่ย มันก็สามารถชาร์จแบตเราไปด้วยนะครับ ถ้าอย่างเราเปิดแอร์เนี่ย ผมเคยประสบปัญหาที่ว่าพอไม่มีเจ้าตัวเนี่ยนะครับ อ่า อ่า พอตอนที่มีแค่ชาร์จไฟบ้านเดียวเนี่ย ผมใช้หนึ่งคืนนะครับ ตอนแรกว่ากะแบบสบายๆเลยสองคืน เพื่อที่จะอ่าเปิดแอร์นะครับ แต่กลับเป็นว่าพอเปิดหนึ่งคืนเต็มๆปุ๊บเนี่ย ไปคืนที่สองได้แค่ถึงครึ่งคืนนะครับ อ่า มันอาจจะด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับ หรือว่ารถผมเนี่ยมันมีรูที่ทำให้แอร์เนี่ยมันรักษาความเย็นได้ไม่ดีพอ หรือว่าการ damp ข้างในมันยังไม่ดีนะครับ ก็เลยคิดว่าควรจะมีเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อย้ายที่นอนอีกที่หนึ่งระหว่างวิ่งเนี่ย มันก็จะชาร์จไฟไปให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเจ้าปู่เขียวให้ดูนะครับว่าเพิ่มอะไรให้ปู่เขียวมั่งนะครับ ซึ่งจากการต่อเนี่ยก็ดูแล้วก็เป็นสไตล์แบบ มันบ้านเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยงามนะครับ แต่มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ใช้มาหลายทริปแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตหรือว่าไปไหนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมา นำมาให้ทุกท่านในชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ